แซ่บสะเดิดมาอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนคือเก่าครับผมพบพ้อกับช่างกวางแซ่บสะเดิดอีกแล้วครับผมกับเมนูแซ่บๆอีกแล้วครับผมมื้อนี้เสนอเป็นเมนูอ่ำเป็ดครับผมพี่น้องนะครับผมผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินปลากะมาแซ่บๆกับช่างกวางแซ่บสะเดิดครับผมมาพี่น้องบ่ต้องเว้าหลายให้มันเสียเวลาครับผมแซ่บๆนำกันอีกคือเก่าพี่น้อง มาเด้อครับผม พี่น้องที่กำลังรับชมอยู่นะครับบ่ว่าจะอยู่ จังหวัดใดอำเภอใดกะคอมเมนต์เข้ามาหาช่างกวางแซ่บสะเดิดเด้อครับผมกะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับผมที่คอมเมนต์เข้ามาครับผมมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับผมกับอ่ำเป็ดพี่น้องนะครับผมมื้อนี้ นี่พี่น้องโอ้ยอ่ำเป็ดนี่มาคำแรกแหกหมานพี่น้อง อื้อหือ นี่ครับผมพี่น้องอ่ำเป็ด อื้อหือ อืม อื้อหือ อื้อหือ อืม อ่ำเป็ดแซ่บๆพี่น้อง อื้อหือ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง จำน้ำเป๊ะๆๆ อืม อืม อื้อหือ ข้าวเหนียวก็เหนียวดีดีพี่น้อง อืม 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 อื้อหือ ไม่ได้กินโดนนะครับผมพี่น้องอ่ำเป็ด อืม อืม มาครับผมอ่ำเป็ดคำใหญ่ๆแซ่บๆน้ำกันครับ อืม อื้อหือ อื้อหือ อืม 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 ข้าวเหนียวติดมือคักพี่น้อง อืม อื้อหือ อืม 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 ครับผมพี่น้อง สำหรับเมนูอ่ำเป็ดแซ่บๆมื้อนี้กะ เบิดเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องครับสุขุสุขคนนะครับผมเป็นกำลังแรงใจให้ช่างกวางกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับผมสำหรับมื้อนี้ช่างกวางกับเมนูแซ่บเสด็จก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ